The first to arrive are four.
1, 2, 1, 2, 3, 4.
Yes, a four hefty hogs. And right behind them come four dancing
Cow.
dogs.
So this is 1, 2, 3, 4.
Yes, how many dogs are there?
4.
Okay. Four by four, they march through the door. Oh,
Is this one?
how many?
1, 2, 3, 4.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเซตหนังสือค่ะ Number Tales ของค่าย Scholastic ค่ะ เล่มนี้นะคะเป็นเซตหนังสือทั้งหมด มีข้างในทั้งหมด 17 เล่มนะคะ ประกอบด้วยตัวหนังสือ 16 เล่ม แล้วก็มี Teaching Guide ให้ 1 เล่มค่ะ เหมาะสำหรับเด็กชั้น PK จนถึงอนุบาล 1 นะคะ หรือว่าจริงๆสำหรับเด็กที่เริ่มต้นในการเรียนเลขแล้ว หรืออาจจะเป็นเด็กที่โตกว่านี้นิดนึง อาจจะไม่ชอบวิชาคำนวณวิชาเลข เล่มนี้ก็เหมาะค่ะ ข้างหลังก็จะมีเขียนบอกไว้ค่ะว่าแต่ละเล่มมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 จนถึง 10 30 100 แล้วก็เป็นเรื่อง skip counting คือการนับแบบข้ามนะคะ addition คือการบวกเลข subtraction ก็คือการลบเลขค่ะ หนังสือข้างในนะคะก็จะใช้ topic ตัวเลขนะคะในการสอนน้อง ทุกเล่มค่ะก็จะมีการสอดแทรกนิทานและสอดแทรกการนับเลขเข้าไว้ข้างใน คือจะทำให้น้องที่อาจจะไม่ชอบการนับเลขหรือชอบการบวกเลขชอบวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมีความเพลินในการอ่านหนังสือและนับเลขไปในตัวนะคะเล่มนี้จะเป็น 30 ค่ะ แต่ละอย่างแต่ละหน้าก็จะมีให้น้องๆ ให้เด็กๆนับค่ะว่าในนี้มีอะไรทั้งหมด 30 ตัวบ้างนะคะ หรือแม้กระเล่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเล่มหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับตัวเลขคือจะเป็น 100 เขาก็จะกรุ๊ปทุกสิ่งมาอย่างละ 10 10 10 ให้เด็กนั่งนับเป็น 100 เหมือนเป็นการสร้างทัศนคติที่ดีในการนับเลข Skip counting ค่ะ นี่คือการนับเลขหลัก 2 2 4 6 8 10 หนังสือสีสันสดใสค่ะ แนะนำสำหรับเด็กที่ ไม่ชอบเลข หรือคุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะสอนเริ่มสอนน้องชั้นอนุบาลจะเริ่มสอนเลขอย่างไร ก็จะเป็นลักษณะนิทานให้อ่าน subtraction ก็คือ กล้วยที่หายไปมีวางอยู่ เริ่มต้น 5 หายไป 1 มีจระเข้คาบไป หนังสือน่ารักค่ะ ในส่วนของ Teaching Guide นะคะ ก็จะเป็นสำหรับคู่มือให้คุณครูหรือผู้ปกครองค่ะ ว่าจะใช้เซตนี้อย่างไรนะคะ โดย Teaching Guide ค่ะ ข้างในด้วยความที่ว่าสำหรับผู้ปกครองใช้คุณครูใช้ก็อาจจะไม่ได้มีสีสันอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีเนื้อเรื่องย่อของแต่ละเล่มให้ แล้วก็มีแบบฝึกหัดนะคะ ที่สามารถให้ผู้ปกครองไปถ่ายเอกสาร หรือเขียนข้างในเลยก็ได้ วาดระบายสีแล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นแบบฝึกหัดระบายสีหรือว่าเขียนตามเส้นประก็ได้ค่ะ และข้างหลังนะคะ เขาก็จะมีตัว flashcard นะคะ ให้มา นี่ค่ะ เป็นชาร์ต1ถึง100นะคะ เป็น flashcard ให้ถ่ายเอกสาร Copy แล้วก็เป็นเกมเหมือนกับเป็นลูกศร แล้วก็หมุนว่าไปได้เจอเลขอะไรนะคะ แล้วก็จะเป็น flashcard ค่ะเป็นอีกเซตหนึ่งที่ทำได้ค่อนข้างจะดีเลยนะคะ ลองดูค่ะ